วันนี้ กิจกรรมโครงการ ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ ปันน้ำใจ ก็จะได้มาปันน้ำใจที่ตำบลเจ้าเจ็ด ก็มาที่บ้านโยมหลังหนึ่ง ซึ่งได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลเจ้าเจ็ด บอกว่า บ้านหลังนี้ ก็อยู่ในฐานะที่ยากจน แล้วก็ แรงแค้น ต้องการความช่วยเหลือ พวกเราก็เลยเดินทางมาเดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในกัน
แต่ซื้อของคนละอย่างมา ผมรับส่งให้ผมแล้วกัน
ยาย อยู่กี่คนในบ้านเนี่ย
5-6 คน
เหรอ
6 คนละ7-8 คนละ
เด็กด้วย
เด็กสี่แล้ว
เด็กก็4 คนละ
บ้านหลังนี้นะ เด็กสี่
ผู้ใหญ่สี่
ไปโรงเรียนไง
เด็กสี่ผู้ใหญ่สี่
เด็กสี่ผู้ใหญ่สี่เป็นแปด หลังนี้อยู่8 คน แล้วผู้ใหญ่ ทำงานอะไรกันบ้าง
ทำแค่2 คน ก็มีเรียกแบบเนี้ย
น้องชาย
เทศบาล
ยายพูดคุยได้ไหมเนี่ย คุยได้ไหมคุยกับพระได้ไหม
ได้จ้ะ
ไหว้พระยังไหว้พระยัง
ไหว้แล้วจ้ะ
ไหว้แล้วโอเค
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
จ้ะ
เดินไม่ได้เหรอ
จ้ะ
เบาหวานความดันเพิ่งจะเป็นนะครับที่เดินไม่ได้เพิ่งจะเป็น
เป็นโรคอะไรบ้างยาย
เบาหวานความดัน
เบาหวานความดัน
แล้วก็หอบเป็นหอบ
แล้วก็ หอบด้วย
ประมาณ30 กว่าปี เป็นอยู่แล้วหอบของเก่าหอบเป็นอยู่แล้ว
เนี่ยอยู่8 คนนะ
ครับ
เด็กสี่ด้วย ก็
เด็กสี่ผู้ใหญ่สี่
ผู้ใหญ่สี่
เลยครับ
แล้วผู้ใหญ่ทำงานอะไรบ้างแล้วเทศบาล
ครับทำ
ทำงานอะไร
เป็นพระอยู่
อ๋อ ปล่อยพระเช่าพระ แล้วอีก2 คนทำอะไร
ก็แม่ก็แก่
อ๋อคนยายแก่แล้วก็โยม
จ้ะ
อ๋อ
ดูแลบ้าน
ดูแลบ้าน
ดูแลคนแก่
อะไรเงี้ย
แล้วนอกนั้นเด็กก็ไปเด็กไปเรียนกันนะ
ครับเรียน
เรียนที่ไหน
ไว้จะ7นะ อันนี้ก็เรียนเพิ่งกลับมา ไปรับอีก3 คน
แล้วไปไงเราไปส่งเหรอ
ครับ
ก็มีอาชีพ2 คน พูดง่ายๆทำงาน2 คน ก็ อาตมามาจากวัดเจ้าเจ็ดในนะ
จ้ะ
ครับ
รู้จักวัดเจ้าเจ็ดในไหมโยม
รู้จักจ้ะ
เพราะคุณ
รู้จัก
แล้ว ทำบุญวัดไหนเนี่ย
ก็ทำบุญไว้กันของ
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้ได้ไปบ้างไหม
ไปจ้ะ
ไปทำบุญบ้างนะ
จ้ะ
อ๋อแล้วอยู่วัดไหมยาย
ไม่ได้อยู่จ้ะ
เคยอยู่วัดไหม
ไม่เคยจ้ะ
ไม่เคยไปทำบุญอย่างเดียวนะ
จ้ะทำบุญอย่างเดียวทำบุญแล้วก็กลับ ที่ขาไม่ดีก็เลยไปไม่ได้
อ๋อแล้วสวดมนต์สวดพรได้ไหมยาย
ก็พอได้
พอได้นะ นะโมได้นะนะโมได้
ได้
อ๋อนะโมได้ สวดมนต์อะไรได้บ้างยาย
ไม่ได้กี่อย่าง
สวดนะโมให้ฟังหน่อยได้ไหม
ดัง
ท่องนะโมให้ฟังหน่อยได้ไหม
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามเที่ยว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ๋อ ก่อนนอนกราบพระไหม
กราบจ้ะ
เวลาจะนอนก็สวด ท่องนะโมก่อนนะ
จ้ะ
ท่องนะโมก่อน อ๋อ ถือว่าอยู่วัน มีความทุกข์นะ
จ้ะ
วันนี้อาตมานะพระมหาสุชีพนะจากวัดเจ้าเจ็ดในนะ
จ้ะ
ก็ มาทำกิจกรรมก็คือมาปันน้ำใจ
จ้ะ
ก็มีสิ่งของที่จะมาปันน้ำใจให้กับผู้ที่ ได้โอกาสผู้ที่ยังขาดโอกาส นะก็เลยอยากจะมา ช่วย บรรเทาความทุกข์
จ้ะ
ให้กับยายและครอบครัวบ้าง
จ้ะ
ก็ดูแล้วก็ ทุกข์อยู่
จ้ะ
นะโอ้ เห็นแล้วก็ น่าช่วย อ่ะเอาของมาเอาของมา เดี๋ยวของมาแจก เอาข้าว เอาของมาหมด
ฝนตกรั่วไหมยาย
จ้ะ รั่ว
นอนลำบากหน่อย
รั่วบุญ
แล้ว
จะอยู่ลำบาก
แล้วเวลาฝนตกทำไงเนี่ย
ฮะ
เวลาฝนตกทำไง
กำลังลองมั้ง
ก็อะไรลอง
ลองทั้งบ้าน
ถึงที่ตรงนี้ไม่ค่อยเปียก
เหรอ
ตรงนี้ไม่เปียกอ่ะ
เปียก
เปียกตรงนู้น
เป็นหนึ่งขวด
ให้ดีมันก็ต้องอย่างน้อยต้องมีการเปลี่ยนสังกะสีนะ
จะเปลี่ยน
เพราะว่า
สาวมาว่าจะเปลี่ยน
พี่สาว
มาปีใหม่
ช่วงใกล้ปีใหม่นะว่าถ้ามาปีใหม่เลยรถมันติด ใกล้ปีใหม่อาจจะ6 7 8
เอาข้าวมาก่อน อ้าวยายเอาข้าวนะ
จ้ะ
ข้าว
เอานี่จ้ะ
เดี๋ยวเราตรงนี้
ขอบคุณจ้ะ
จะยกไหวไหม นั่นทางโน้น ยกแอบทางโน้น
ก็ อันนี้ข้าว ข้าวนะ
จ้ะ จ้ะ
นี่ก็ นี่เป็นอะไรขนมนะ
จ้ะ
ยายเอาไว้กิน
เอาไว้กิน
นี่อะไร หมูหยอง อะไร กุ้งเชียง
อ๋อ
กุ้งเชียง
จ้ะ
ชอบไหม
ได้จ้ะ
กินได้นะ
จ้ะ
กินได้ กินได้ ทอดกิน นี่เป็นอะไร
ให้ลูกชายทอด
หนู เกิดจากรับหนุนรับ
ยายนมนี่เอ้ยหนูเอานมเปล่า นี่มานมนี่ลูกมาเลย มา นั่งลง
อ่า
เอาไว้นม ยาย
จ้ะ
นี่อะไร น้ำมันน้ำปลา
เออ
เอาไว้ทอดนะ
จ้ะ ขอบคุณจ้ะ
อะไรเนี่ยปลากระป๋อง
เออ
อันนี้ก็วุ้นเส้นเดี๋ยวปลากระป๋องมาก่อน ปลากระป๋อง นี่ไปซื้อมาเมื่อเช้าเลย
อ๋อ
เนี่ยไปซื้อมาใหม่เลยเนี่ย
จ้ะ
ใหม่เนี่ย
ของไว้ใหม่เลยเนี่ย
จ้ะ
ในเครื่องครัวนะ
ไม่ได้ของวัด
เครื่องครัวฮะ
ไม่ได้ของใส่บิณฑบาตนะ
ไม่ ก็ซื้อมาไม่เป็นไร
แต่เป็นแพ็คเป็นแพ็ค
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่เป็นแพ็ค
ขนมนะชอบกินไหมยาย
กินได้จ้ะ
กินได้นะ กินได้ แล้วของใช้นะ
จ้ะ
ย้ายส่งมาย้ายส่งมาส่งมา ให้มาเลี้ยงให้
มันของใช้
เลี้ยงให้
เอาไข่
เออ
ไข่เอาไปเจียวกินนะ
จ้ะ
ชอบกินไข่ทอดไหม
ชอบจ้ะ
นะหมดนี่เลยนะ
กินเยอะหมด
ไข่หมดเลย
ไข่อันนี้ เอาไข่ก่อนเอาไข่ก่อน
เดี๋ยวกลัวติด
เอาไข่ก่อน
เดี๋ยวกลัวติดคอน้ำไปด้วยนะ
จ้ะ
นี่ไม่ได้กินเล่นนะยายน้ำปลาเนี่ย
จ้ะ
นี่น้ำปลาน้ำส้ม
มีเงินมาช่วยยายหน่อยนะ
จ้ะ
ก็
ผมจ้ะ
เราก็ต้องสู้กันไปนะยายนะ
จ้ะ
มาปันนี้แล้ว
จ้ะ
อันนั้นยา
ยาว่าแก้ไออะไรอย่างเงี้ย
ก็จะแกะดู
ยาประจำบ้านนะ
ใช่ยาประจำบ้าน
จ้ะ
ธาตุมันเป็น
มีหลายอย่าง
ครับ
ครับยายก็ขอบคุณยาย
จ้ะ
ขอบคุณ
เทศบาล
จ้ะขอบคุณด้วย จ้ะ ขอบคุณมากจ้ะ
เนี่ยเขาคงเนี่ยเขาคนพามานะ
จ้ะคนพามา
ขอบคุณมากเลยครับ
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ข่าวว่ายายไม่ได้
จ้ะ
ผมก็ฝากถนน ในสายนี้เหมือนกันครับ วันไหนมีที่ว่าตัดผักก็ลุมช่วยตัดผักที่วัดไหนก็มี
ไม่นั่งก่อนนะ
เอาละก็คงไม่มีอะไรแล้วนะยายนะ
จ้ะจ้ะ
กลับนะก่อนนะ
จ้ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ